อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
ขวบปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าดาวรุ่งจากค่ายปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย แม้ท้ายที่สุดแล้วไทยจะไม่สามารถคว้าตั๋วไปลุยโอลิมปิกได้ก็ตาม โดยที่ผ่านมาดาวเตะวัย สิบแปด กะรัตรายนี้ เคยฝากสถิติไว้มากมายทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ สมราคาวันได้คิดของวงการลูกหนังไทย ไม่ว่าจะเป็น เจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงสนามในศึกไทยลีก สิบห้า ปี แปด เดือนกับอีก ยี่สิบสาม วัน เจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในไทยลีก สิบห้า ปี เก้า เดือน ยี่สิบห้า วัน เจ้าของสถิตินักฟุตบอลไทยอายุน้อยที่สุดที่ลงสนามในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สิบหก ปี เจ็ด เดือนกับอีก สิบเอ็ด วัน เป็นเจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สิบหก ปี แปด เดือน เจ็ด วัน เป็นเจ้าของสถิติลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก สิบหก ปี สิบ เดือน สาม วัน เป็นเจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก สิบหก ปี เจ็ด เดือน ยี่สิบสอง วัน เป็นเจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย สิบเจ็ด ปี ห้า เดือนกับอีก หก วัน นอกจากนี้ดาวยิงวัยกระเตาะรายนี้ยังเคยได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของอาเซียนปี สองพันสิบเก้า มาครองอีกด้วย แต่ชีวิตลูกหนังที่ทำท่าจะไปได้สวย เมื่อเขาเดินหน้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องให้กับปราสาทสายฟ้า แต่หลังจากศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ กลับมารีสตาร์ทแข่งขันอีกครั้ง เจ้าแบงค์ได้โอกาสลงสนามช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหมือนเดิม แต่ก็ดันโชคร้ายได้รับบาดเจ็บ จนถูกลักพาตัวจากศึกโตโยต้าไทยลีกนานถึง เก้า นัด ด้วยสาเหตุที่เจ็บยาว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสภาพร่างกายที่ตรากตรำทำงานหนักลงสนามมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ทั้งการเล่นให้กับสโมสรและทีมชาติ จากรุ่นเยาวชนไปจนถึงชุดใหญ่ ร่างกายย่อมผุพังเป็นเรื่องธรรมดา แต่การพักยาวแบบนี้ไม่ได้ส่งผลดีต่อนักเตะ สโมสรและทีมชาติไทย หวังว่าอาการบาดเจ็บของเจ้าแบงค์จะดีวันดีคืน กลับมาวาดลวดลายในสนามยิงประตูให้แฟนบอลหายคิดถึงได้โดยไว ไม่อยากให้อาการบาดเจ็บแบบนี้ มาฉุดพัฒนาการของดาวยิงความหวังใหม่ในวงการฟุตบอลไทยให้หยุดชะงักลงไปอีก แต่เชื่อว่าด้วยศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์ และทีมกายภาพของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และใจที่สู้ของเจ้าตัว จะสลัดอาการเดี้ยงทิ้งไป และกลับมาถล่มประตูเจิดจรัสเหมือนดาวในท้องฟ้าได้อีกครั้ง แถมตอนนี้แฟนบอลต่างคิดถึงลีลาการยิงประตูของศุภณัฏฐ์เหมือนตาเหลือเกิน เชื่อว่าเจ้าตัวเมื่อกลับมาสู่ร่างสมบูรณ์แบบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะได้อาวุธชิ้นสำคัญกลับมาโชว์ฟอร์มอันน่าสะพรึงกลัวอีกครั้งในเลกสอง เพราะฝีเท้าของศุภณัฏฐ์เองจัดอยู่ในระดับท็อปของไทยลีกอยู่แล้ว แถมพาร์ทเนอร์ใหม่โดยเฉพาะต่างชาติดีกรีไม่ธรรมดา ยิ่งถ้าทำผลงานเปรี้ยงปร้างขึ้นไปอีกรับรองว่าทีมจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ส่งขนมมาจีบเพียบแน่นอน ส่วนลุงเนวินจะเปิดไฟเขียวให้ไปโกยเงินเยนหรือเงินวอนหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่อง ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้ลุ้นติดทีมยอดเยี่ยมเอเชียจากการจัดของสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ที่จะเริ่มเปิดให้โหวตตำแหน่งกองหลังซึ่งแบ็กซ้ายมีธีราทรหลีเล่ยจากปักกิ่ง เอฟ ซี โกโตกุซากาอิจากวิสเซนโกเบและซาอิสอัคฮาอีจากเปอร์เซโปลิส เปิดให้แฟนบอลได้โหวตกันทางเว็บไซต์ เอ เอฟ ซี ที่จะประกาศทีมยอดเยี่ยมวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ ก่อนหน้านี้ธีราทรเองก็ติดทีมยอดเยี่ยมเอเชียของสถาบันประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศมาแล้ว หลังจากชนาธิปสรงกระสินธ์กองกลางทีมชาติไทยของคอนซาโดเรซัปโปโลได้เดินทางกลับมาประเทศไทยเมื่อกลางธันวาที่ผ่านมาและได้รับการรักษาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือแฮมสตริงจากทีมแพทย์ชั้นนำของไทยรวมถึงทำกายภาพบำบัดกับสปอร์ตเทคและแอนดี้ชิลลิงเจอร์อดีตนักกายภาพทีมชาติไทยล่าสุดมีการเปิดเผยว่าสาเหตุที่เจ้าเจชนาธิปมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังเป็นเพราะชนาธิปมีอาการสะโพกเคลื่อนซึ่งส่งผลกระทบต่อกล้ามเนื้อขาข้างขวาที่ไม่สามารถใช้งานได้เท่ากับข้างซ้ายได้จึงทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ ส่วนสาเหตุที่สะโพกเคลื่อนทีมแพทย์วิเคราะห์เป็นเพราะชนาธิปถูกเข้าปะทะอย่างหนักจากคู่แข่งและมีหลายครั้งที่ชนาธิปฝืนตัวเองไม่ยอมล้มลงตามแรงกระแทกจึงทำให้สะโพกทำงานหนักและมีการเคลื่อนที่ ทั้งนี้หากชนาธิปเสร็จสิ้นโปรแกรมกายภาพบำบัดแล้วเขาจะเดินทางกลับญี่ปุ่นเพื่อไปเข้าแคมป์กับคอนซาโดเรซัปโปโลที่เกาะโอกินาวาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเจลีกฤดูกาลหน้าต่อไป สื่อเหงียนตีข่าวบากล้าทีมดังในลีกโปรตุเกสสนที่จะดึงดังวันลำไปค้าแข้งในยุโรป หลังจากที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าดังวันลำนายทวารทีมชาติเวียดนามของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกำลังจะได้ย้ายไปเล่นให้กับเซเรโซโอซาก้าในศึกเจลีกญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามอังเดรกูชินตัวแทนของดังวันลำเปิดเผยผ่านสื่อเวียดนามว่าบลาก้าทีมดังแห่งลีกโปรตุเกสก็เป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจที่จะดึงดาวันลำไปค้าแข้งในยุโรปนอกเหนือจากเซเรโซโอซาก้าและดินาโมมอสโกซึ่งเป็นต้นสังกัดเก่าแต่ต่างกันตรงที่กับบาก้ายังไม่ได้มีการพูดคุยถึงข้อเสนอกัน ก่อนหน้านี้เวียดนามส่งนักเตะไปเล่นในลีกโปรตุเกสมาแล้วสองรายได้แก่เลคองวินที่ไปเล่นให้กับไลซอสและเหงียนเวียดทังที่เคยไปเล่นให้กับปอร์โต้ชุดบี การจันรัตน์ผู้จัดการทีม เอช จี เมืองทองยูไนเต็ดเปิดเผยผ่านเพจบีบางปะกงว่าขณะนี้ทีมกำลังเดินเรื่องปล่อยดังวันลำผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามให้ย้ายไปค้าแข้งในเจลีกฤดูกาลหน้า มือเก่าทีมชาติเวียดนามตกเป็นข่าวกับทีมในเจลีกมาตลอดล่าสุดโฮชิรายงานว่าจิ้งจอกแห่งโอซาก้าเตรียมยื่นข้อเสนอให้กับกิเลนผยองพิจารณาเร็วๆนี้ ล่าสุดทางฝั่ง เอส ซี จี ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นสโมสรใดในเจลีก ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงครับโดยคนที่รู้เรื่องดีและเป็นคนที่ติดต่อดีลนี้มาโดยตรง มาระยะหนึ่งแล้วก็คือคุณวิลักษ์โหลทองประธานสโมสรกับคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจา แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยรู้ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วรู้แต่ว่าดังวันลำมีแนวโน้มที่จะได้ไปญี่ปุ่นแน่ จะติดขัดอยู่ก็เรื่องของเอเย่นของเจ้าตัวที่พยายามมาก้าวก่ายจนบางครั้งกลายเป็นสร้างปัญหาซะเอง สำหรับดังวันลำถือเป็นที่รู้จักของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นเมื่อเคยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า รอบ แปด ทีมสุดท้ายที่เวียดนามแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากจุดโทษของริสึโดอันในช่วงครึ่งหลังและกรณีที่หากย้ายไปอยู่กับเซเรโซโอซาก้าจริงจะขึ้นแท่นเป็นนักเตะเวียดนามรายแรกทันทีที่ได้เล่นในลีกสูงสุดของญี่ปุ่น ชัดชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตู บี จี ปทุมยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงโตโยต้าไทยลีกสร้างชื่อให้กับตัวเองเมื่อขึ้นแท่นเป็นนายด่านที่เก็บคลีนชีทมากที่สุดในลีกอาเซียนหลังจบปี สองพันยี่สิบ มือกาวทีมชาติไทยวัย สามสิบสาม ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมร่วมกับบรรดาแนวรับของทีมอย่างวิกเตอร์คาโดโซอเดสตูเยสอิเดฟานฟานดี้และชาตีชิมทะเล ก่อนมีส่วนสำคัญช่วยให้เดอะแรบบิทรั้งจ่าฝูงในฐานะทีมเดียวที่ยังไร้พ่ายและยังช่วยทีมเสียไปเพียง แปด ประตูน้อยที่สุดในลีก ขณะเดียวกันจากการที่ฉัตรชัยเก็บคลีนชีทไปได้ถึง สิบ นัดจาก สิบหก นัดที่เฝ้าเสาทำให้ขึ้นแท่นเป็นผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในลีกอาเซียนปี สองพันยี่สิบ ร่วมกับตรานเหงียนมานมือกาวชาวเวียดนามของเวทเทล เอฟ ซี ที่ทำไปได้ สิบ นัดเช่นกัน สิบ อันดับผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในลีกอาเซียนปี สองพันยี่สิบ หนึ่ง ฉัตรชัยบุตรพรหมจากประเทศไทยจากทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ด สิบ นัด ร่วมกับตรานเหงียนมานจากเวียดนามจากทีมเวทเทล เอฟ ซี สิบ นัดเท่ากัน อันดับสาม โคโคเนียงจากเมียนมาหงสาวดียูไนเต็ด เก้า นัด สี่ พามวานพวงจากเวียดนามทีมไซงอน เอฟ ซี แปด นัด ร่วมกับบุยเทียนดุงจากเวียดนามจากทีมฮานอย เอฟ ซี แปด นัดเท่ากัน อันดับหก อัมวิเชียสจากกัมพูชาจากทีมพนมเปญคราว เจ็ด นัด ร่วมกับยีบุญเฮง จากกัมพูชาจากทีมอังกอร์ไทเกอร์ เจ็ด นัด ขยอบซินเพียวจากเมียนมาจากอิยาวดียูไนเต็ด เจ็ด นัด เหงียนวานห่วงจากเวียดนามจากสองลำเงอัน เจ็ด นัด สำหรับฉัตรชัยบุตรพรหมเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูระดับท็อปของเมืองไทยติดทีมชาติไทยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ต่อเนื่องมาจนถึงยุคปัจจุบันในยุคของอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่น จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้สบคได้มีการประกาศห้ามให้มีการแข่งขันกีฬาและใช้สนามกีฬาในพื้นที่รวมถึงการเดินทางออกนอกพื้นที่ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดจนทำให้ไทยลีกต้องประกาศเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลในเดือนมกราคมออกไปทั้งหมด